วิธีการสตาร์ทนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราจะเปิดสวิตช์ไปที่ on นะครับ ให้ลูกค้าทำการเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ จากนั้นทำการเปิดโช้คครับ แล้วทำการสตาร์ทครับผม เร่งเครื่องพร้อมทำงานได้เลยครับ จากนั้นเราทำการเดินถอยหลังไปตามทิศทางที่เราต้องการครับผม หลังจากเทปูนเสร็จแล้ว ผู้ใช้งานสามารถนำเครื่องปาดปูนลงใช้งานได้ทันที ไม่ต้องรอให้ปูนเริ่มแข็งตัวครับผม ต่อไปจะเป็นการบำรุงรักษานะครับ เมื่อใช้งานครบ หนึ่งร้อย ชั่วโมงแรก ให้ลูกค้าทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งครั้ง จากนั้นทุก สองร้อย ชั่วโมง ให้ลูกค้าทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่อหนึ่งครั้งครับ ต่อไปนะครับ แนะนำลูกค้าทำการอัดจระบีทุก หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อครั้งครับ เมื่อทำงานครบ สาม ชั่วโมง ควรพัก หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องครับผม ครับผม หลังจากที่ลูกค้าใช้งานเสร็จนะครับ ให้ลูกค้าล้างทำความสะอาดและเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่ควรเอาชุดเพลาข้อเหวี่ยงแช่ในน้ำนะครับ เพราะจะทำให้น้ำเข้าไปในชุดเพลาข้อเหวี่ยง จะทำให้เกิดสนิมได้ และทำให้ลูกปืนตายครับ ต่อไปนะครับ ไม่ควรนำเครื่องปาดปูนไปปาดปูนบนพื้นแข็ง หรือปูนที่มีการเซตตัว เพราะจะทำให้ลูกยางฉีกขาดชำรุดเสียหาย และจะทำให้ใบปาดปูนเสียหายได้ครับผม ในขณะเคลื่อนย้ายเครื่อง ควรให้ฝาถังน้ำมันอยู่ในลักษณะหงายขึ้น ไม่ควรคว่ำหรือตะแคง เพราะจะทำให้น้ำมันเครื่องไหลย้อน เวลาสตาร์ทเครื่องจะทำให้เกิดควันขาวครับ